ข่าวดีคนรัก S Pen กุมภานี้เจอกัน สวัสดีครับ พี่พี่น้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับเจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ นี่นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณทางข้อมูลจาก Gizchina นะครับเขามีการเปิดเผยมาว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว S ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง plus แล้วก็ ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยข้อมูลเริ่มหลุดออกมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าใกล้จะเปิดตัวในเดือนของกุมภาพันธ์ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ เจ้าตัว S ยี่สิบสอง แล้วก็ S ยี่สิบสอง plus เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงไม่ได้ตื่นเต้นมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีการพัฒนานะครับหรือว่า performance improvement ขึ้นมาไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนเนี่ยตั้งตารอตั้งตาคอยเนี่ยคืออยู่ในตัวของเจ้าตัว S ยี่สิบสอง Ultra เพราะว่ามากับตัว S Pen แล้วก็ S Pen Slot ด้วย จากข้อมูลล่าสุดนะครับของคุณสยาบคานเนี่ยนะครับ คนนี้เนี่ยเขาก็เป็น tipster คนหนึ่งของทางอินเดียที่ชื่อดังมากๆเลยนะครับ เขาก็มีการเปิดเผยมาว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว S Pen นะครับ ยี่สิบ แล้วก็ Note ยี่สิบ Ultra เนี่ย การ delay ของมันหรือว่า latency ของมันเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ เก้า millisecond นะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัว S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยมีการพัฒนา เดี๋ยวต้องโชว์ S Pen S Pen อยู่ไหนวะ latency delay ของเขาเนี่ยนะครับ มาแล้วเจอแล้วเห็นไหม latency delay ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดแปด millisecond เลย ก็คือมันเร็วขึ้นมาถึงเกือบ สาม เท่าเลย ตัว latency ที่ผมบอกเนี่ยนะครับ latency เนี่ย สองจุดแปด millisecond เนี่ยนะครับ คือเอาเป็นว่าคิดซะว่ายิ่งน้อยอ่ะมันก็ยิ่งดีสำหรับคนที่อยากเห็นหน้าตาจริงๆของมันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าคงคงไม่มีใครสงสัยแล้วแหละ เพราะว่าไอ้พวกดัมมง dummy ของของไอ้ตัวนี้เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น S ยี่สิบสอง S ยี่สิบสอง plus S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยมันก็หลุดออกมาเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยเรามาฟังกันนิดหนึ่งนะครับ คือสเปคตัวนี้นะครับในตัวของ S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยครับเป็นตัวเดียวที่เป็นแบบ Curved Display นะครับ แล้วก็รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ refresh rate ชิปเซตแน่นอนนะครับ มันเป็นเรือธงของมันเนี่ย ก็ต้อง Snapdragon ก็ต้องเป็นตัว แปด Gen หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ส่วนในตัว Exynos ที่เขาจะใส่มาให้พวกเราเนี่ยคนไทยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Exynos สองพันสองร้อย ส่วนในเรื่องของเทคโนโลยีกล้องนะครับ สิบสอง บิต Camera เอช ดี อาร์ เนี่ยนะครับ จะใส่มาให้แค่เลนส์หลักเท่านั้นนะ ก็คือเจ้าตัว หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ เจ้าตัวเลนส์อื่นๆที่เขาจะให้เรามาเนี่ยจะไม่มีการใส่เทคโนโลยี เอช ดี อาร์ ตรงนี้มา พูดถึงความไวในการชาร์จนะครับ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นข้อถกเถียงกันเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวปีที่แล้วนะครับ ย้อนกลับไปปีที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัว Samsung เนี่ยเขามีการโอ้โหทำลายสถิตินะครับ ชาร์จไวถึง หนึ่งร้อย วัตต์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเจ้าตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยก็ยังชาร์จไวแค่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยเจ้าตัว S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยจะมีการชาร์จไวขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ถึง สี่สิบห้า วัตต์ fast charging ดีไซน์ในปีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูๆไปเนี่ยมันก็แอบคล้ายๆกับเจ้าตัว Galaxy Note ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าเขาก็จะเรียกเทคโนโลยีกล้องหลังที่เขาดีไซน์ไว้เนี่ยว่า Camera Raindrop ว่าหยดน้ำที่มันหน้าตาเหมือนกล้องนั่นเองนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยคิดว่าข้อมูล ในวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยน่าสนใจไหมหรือว่าสนใจเจ้าตัว S ยี่สิบสอง แล้วก็ S ยี่สิบสอง Plus มากกว่านะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็เร็วแล้วก็แชร์ subscribe แล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าทำไมถือไว้นานจังเลยวะ วันนี้ถ้าเสริญเสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ Peace อย่าลืมไลค์กดแชร์ subscribe ทิ้งเพลงไว้ด้วยนะ
Sansern
ติด S pen แล้วว่ะจริงต้องบอกเลย
Sansern.